พระคาถาปกป้องคุ้มภัยขจัดศัตรูพระคาถาปกป้องคุ้มภัยขจัดศัตรูบทนี้ท่านให้สวดภาวนาบูชาพระภัยรีพินาเพื่อป้องกันผู้ที่คิดร้ายป้องกันศัตรู ป้องกันผู้ที่ไม่หวังดีและสัตรูหมู่มารทั้งหลายให้ขจัดออกไปอย่าไ,ได้เข้ามาก้ำกายเราได้ดีนัะแลลตั้งนะโมสามจบแล้วเปาวนาพระคาถานะโมตัตตสสะพะควะโตอะระหโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะพะคควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะพะคควะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะระหังสัมมาสัมพุทโธสุจิลังปะรินิพุโตคุเนหิทะมาโนธานิปาลมีหิจะทิสติยาวะหีวัง อหังพุทธังธรรม,มังสังฆังสะละนังคโตปูเชมิระตัตัยังธรรม,มังจะลามิโสธินาอะระหังสัมมาสัมพุทโธสุจิลังปารินิพุโตคุเนหิะละมาโนธานิปารมีหิ จะทิสติยาวะทีวังอหังพุทธังธรรมังสังคังสละนังคโตปูเชมิระตาตตยังธรรมังจะลามิโสดทินาอะระหังสัมมาสัมพุทโธสุจิลังปารินิพุโตคุเนหิ ทะละมโนธานิปาลมีหิจะทิสติยาวะทีวังอหังพุทธังธรรมังสังคังสะละนังคโตปูเชมิระตะัตนตยังธรรมังจะลามิโสธินา